ครับครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ป้าเพื่อนมาเที่ยว
ซึ่งนี่ครับ
ตรงนี้มันเป็นศูนย์กลางของ3จังหวัดนะครับ มันเป็นถ้าว่ากว้างนู้น นะครับ เป็นจังหวัดตรังนะครับ
ฝั่งนี้
ถ้าริมนี้ที่เราอยู่ตอนนี้นะครับนาปีเหลือตรงนี้เป็นจังหวัดโคนนะ
นาก้อน นาก้อนครับนาก้อน
ครับ แต่ว่าถ้าเราไป
กว้างน้องปัตตาลุง
ถ้าว่ากว้างนู้นเป็นพัทลุงนะ
ครับปัตตาลุงเลยตำบลเกาะเตาเลยเนาะ
นะครับ เดี๋ยว กับไอ้ปีเหลือเราสถานที่ท่องเที่ยวสักอีดนะครับ
ทีนี้มันมีอยู่ เรียกว่าบ้านปักรีสอร์ทก็มีอาจุด
5 จุดนะปีเหลือนะ
กับ มันมีแค่ปริมน้ำซึ่งมีกับนาก้าแล้วก็มี
ครับ
กล้องหลงกลำครับ
ครับ
ซึ่งตัวหนานก็มีกล้วยริมวังแล้วก็ร้านเปือน
อ๋อครับ
ครับ อาหารตามกินนี้แหละครับ
ครับ
โต๊ะราคาต้มยำและกินอร่อย
ทราบข่าวว่าเขามีแพเหมือนเมืองการไหมพี่
มีเป้หลง ออกลูกทางเป็นออกลูก
แต่ว่าแพนี่จะอยู่กว้างรุ่นพัทลุงใช่ไหม
ปัตตาลุงมัด
อ๋อครับเพื่อเคยจะมาลงแพถ้าว่าเราลงแพจากนั้นเราไปลงตรงไหนพี่
ว่างหนาคนไม่มี ก็ลองแล้วไปครับถ้าขึ้นจากเป้นึ่งนี่ก็กลับมาตีนี้ตีเดิม
อ๋อสมาธิเดิม
ป่าก็ป่าเตียวเวียนรอบในนี้
เวียนในอ่างเก็บน้ำใสนี่นะ
ครับเวียนในนี้เลย
อ่างเก็บน้ำใสนี่มันก็ปริมาณกี่รายได้พี่วะ
ปืนตีอาปันราย
5,000 รายนะครับนะ
ครับผมอาปันราย
แต่ว่าในอ่างน้ำใสนี่มันจะหยุดที่อำเภอชะอวดใช่ไหมก็อย่างนี้
อำเภอจาวดอำเภอปะปะยอม
อ๋ออำเภอกว้างนู้เป็นอำเภอปาปะยอมนะ
ครับ ครับแต่ติดไปนี่อำเภอวะโยดแล้วกว้าง
ถ้าว่าติดไปโน้นนะครับจะเป็นอำเภอห้วยโยดนะครับ
วะโยด กว้างนี่ก็ปะปะยอมกว้างนี่อำเภอจาวด
ครับ
จังหวัดนครให้โน่นจังหวัดตะลุง
แต่ที่เรายืนอยู่ตอนนี้เป็นจังหวัดนครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราช
ครับ ผมก็อยากจะเชิญชวนนะครับนี่จะเป็นนะครับ
นั่นนรีสอร์ทกันทั้งหมด
นะครับนู้นส่วนนู้นเป็นรีสอร์ทนะครับ นี่จะเป็นฐานใจนะครับหุบเขาสีสวยงามมากๆนะครับเป็นภูเขาสลับซับซ้อน
จับรอนมันไล่
ครับ
เตือกนะ
นะครับไล่เถือกเข้าเลยนะครับ
ก็ เรียกเลยว่าเตือกก็บรรทัดอ่ะ
เนี่ยครับอันนี้คือเถือกเขาบรรทัดนะครับที่ว่าฐานไม่ได้รู้จักว่าเถือกเขาบรรทัดอยู่ตรงไหนนะครับรุ่นกลางจะอยู่ตรงนี้นะครับนะครับถ้าฐานมาอ่าง เนี่ยครับ
เก็บนำไปทำไร
อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำไส้นะครับตรงนี้นะครับ แล้วโดยเฉพาะปีบุญเลิศเนี่ยครับก็เป็นมักคุเทศกันไปเลยนะ
ครับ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 ขอบคุณครับ
นะครับวันนี้ก็มาเที่ยวแล้วโดยเฉพาะนะครับนอกจากฐานจะมาชมอ่างเก็บห้วยน้ำไส้เลยนะครับ
ครับ
ฐานก็ยังสามารถที่จะไปเที่ยวถ้ำคนทัน
มีหลากหลายมีหลากหลายตามวังไหนพุทธ
นะครับ ถ้ำวังในพุทธ
ป่าธรรมชาติป่าธรรมชาติมีกวาง
ป่าธรรมชาตินะครับ
มีกวางมีกวางหมากแล้ว โอดไม่ต้องให้คืนคือรอยตัวนึงเรือ
กวางในภูเขานะในส่วนนี้
หมา ครับในอบตามมาพุทธานัว
ครับมีกวางนับเป็นรอยนะแล้วก็
มันไปออกอำเภอรัตดากวางนัว
อ๋อไปออกอำเภอรัตดาไปออกทุนในเต้านู้นไหมพี่
ครับแต่อีกด้านนึงไปออกในโตไปออกวโยด
อ๋อไปออกในเต้า อ๋อถ้าว่าทุนนี้ไปออกรัตดาเราถ้าทุนลังเข้านู้นไปออกในเต้านะพี่นะ
ครับผมมาข้ามไปวังไหนพุทธเลย
ครับกาวันนี้นะครับถ้าฐานอยากจะมาเที่ยวเที่ยวจะอวดนะครับอยากจะมาลงแพนะครับก็สามารถติดต่อได้ก็มั่งพี่เหลือกับ
ทีนี้ ต้องมันมีเบอร์โยตามไปหมดเลยตามไปรีสอร์ท
อ๋อเบอร์ตามปลายได้เลย
ได้บอกทางบอกรีสอร์ท
นะครับ นะครับบอกรีสอร์ทก็มีเยอะนะครับไล่แห้งนะครับเดี๋ยวโดยเฉพาะนะครับโซนนะครับฐานใจเย็นนะครับ รีสอร์ทนี่มีเป็นจุดเป็นจุดไล่แห้งเลยนะครับบริเวณอ่างเนี่ย เก็บน้ำไส้เนี่ยอวยน้ำไส้เนี่ยครับ
จุดลงแกงตาหลังนู้นก็เป็น30ว่าเองว่าตีลงแกงเป็นนี่รีสอร์ทมีที่ปักแรม
อ๋อก็มีจุดลองแกงกัน
กับตารางไตเทือน
ถ้าเราลองแกงนี่บีบุญเลิศเราจะไปลองแกงไปลงได้นะ
มันมาลงติดตายเคลื่อนเนี้ยเดี๋ยวก็ลงไปกว้างตำบลหลังก้อยนะอำเภอ
อ๋อตะบนหลังค่อยปลอมสีจะออกหน้าหมดแดง
ตำบลหลังก้อย ครับนั่นเองเลย
อ๋อสามารถฐานจะมาเริ่มต้นที่ตรงนี้ได้เลยนะครับเลยก็เราก็จะลองแกงไปไส้น่านหมดแดงได้นะครับ
นั่นเอง นั่นคือก็จะพามาลงตำบลนี้เลยลงเป็นนู่นเลย
อ๋อได้เลยนะครับนะครับเชิญชวนนะครับมาเที่ยวบ้านเรากันนะครับปากใต้บ้านเรากันนะครับลูกๆหลานๆนะครับ
เป็นกันเอง
นะครับเป็นกันเองงานเป็นกันเองคนเป็นกันเองที่แน่ๆใจดีเหม็นกับคนบ้านเรานะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม